สุริสาสุกัญญาเอ้ย ศาสตร์นี่เด้อ พอไป ก่อน ศาสตร์นี่เด้อพอไปก่อนอย่าอาบอนน้ำพอเด้อ พ่อขอให้ ลูกเจริญ โอ้ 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 ย นอ ขออำนวยอวยพรชัยให้เจ้าภาพสวัสดีเมียลาบบังเกิดผล สรรพสิ่งนานาในสากลจงบันดลบันดาลประดังประทัง แดนแม้นประกอบกิจการงานทั้งหลายมีรายได้แต่ละเดือนเป็นเรือนแสนคิดสิ่งใดสมมุ่งหมายอย่าขาดแคลนให้มีเงินล้านแสนถูกลอตเตอรี่ทวนหน้าเธอ